สวัสดีครับ ช่างเอกสายอาชีพนะครับ วันนี้มาถึง Day สิบห้า กันแล้ว วันนี้เราจะมาทำการอ่านสเปคของแผงโซล่าเซลล์กันครับ ก่อนจะไปเลือกแผงโซล่าเซลล์วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอ่านสเปคของแผงโซล่าเซลล์แผงโซล่าเซลล์ขนาด สองร้อย วัตต์ ต่อไปนะครับ เป็นโมเดลรุ่นของแผงโซล่าเซลล์ต่อไปเป็น Rate Maximum Power พี เอ็ม พี นะครับ ตัวเนี้ยบอกถึงกำลังไฟสูงสุด อันเนี้ยสูงสุดได้ที่ สองร้อย วัตต์ บวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองร้อยสาม วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วัตต์ อันนี้คืออยู่ใน rate นี้นะครับ ต่อไป Volt at พี เอ็ม พี อันนี้บอกแรงดันไฟฟ้าสูงสุดที่ สิบแปดจุดสองสี่ โวลต์ ต่อไปเป็น Current at พี เอ็ม พี นะครับ อันนี้กระแสไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ สิบจุดเก้าหก แอมป์ ต่อไปเป็น Open Circuit Voltage แรงดันไฟฟ้าวงจรเปิดก็คือขณะที่ไม่ได้ต่อกับ charger นะฮะ วัดลอยๆ จะได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า โวลต์ คือยังไม่ต่อใช้งานเลยนะฮะ เอาแผงมาแล้วก็วัดลอยๆ เลย หัวข้อต่อไปเป็น Short Circuit Current ไอ เอส ซี นะฮะ กระแสไฟฟ้าลัดวงจร ตัวเนี้ยมีกระแสลัดวงจรอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกสอง แอมป์ ต่อไปเป็น Maximum System Voltage ก็คือแผงเนี้ยต่อเป็นระบบเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์ ต่อไป Maximum Series Fuse Rate ก็คือในแผงเนี่ยมันจะมีฟิวส์ป้องกันอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ ต่อไปเป็น Technical Data Standard ก็คือเงื่อนไขมาตรฐานในการทดสอบ เอ เอ็ม นี่อันนี้คือดัชนีมวลอากาศ อันนี้คือความเข้มของแสงต่อตารางเมตร ที ซี ก็คืออุณหภูมิที่แผง ยี่สิบห้า องศาเซซีนะครับ ต่อไปเป็น Application Class ก็คือมาตรฐานที่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ อี ซี หกหนึ่งสองหนึ่งห้า และ ไอ อี ซี หกหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ คือมาตรฐานในการผลิต ไซส์นะครับ ก็คือขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มิลคูณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิล หนาที่ สามสิบ มิล ตัวนี้ก็คือน้ำหนัก เก้าจุดสาม กิโล เซลล์นี่คือขนาดของ cell size นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองคูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ด้านล่างนะฮะ เป็นความหมายนะฮะ ที ยู วี ตัวนี้ก็คือใบได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจาก ที ยู วี สัญลักษณ์ต่อไปคือ E และก็ C กลับข้างนะครับผม อันนี้คือมาตรฐานความปลอดภัยยุโรปนะครับผม ต่อไปเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมคร่อมกัน สอง อันนะครับ หมายความว่ามีฉนวน สอง ชั้นป้องกันไฟรั่ว ต่อไปเป็นรูปเครื่องหมายถังขยะนะครับ ห้ามทิ้งขยะทั่วไปต้องกำจัดตามมาตรฐานการรีไซเคิลของอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่อไปเป็นเครื่องหมายไฟฟ้านะระวังไฟฟ้าแรงสูง อันนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เป็นไงบ้างครับ วิธีการอ่านแผงโซล่าเซลล์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ